สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์อ้อยนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่นะคะ เลขสิบนะคะ นั่นก็คือไพ่สิบดาบนะคะ ไพ่สิบดาบนี้นะคะจะตรงกับไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ คือไพ่ใบนี้นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ The Wheel of Fortune เป็นกงล้อแห่งโชคชะตา สามารถที่จะพลิกให้ดีหรือร้ายก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องแจ้งล่วงหน้านะคะ ดังนั้นนะคะ เลขสิบนะคะ ใน Tree of Life นะคะ ก็คือรูปทรงกลมนะคะ ดังนั้นนะคะ เลขสิบนะคะ ก็แปลว่าอาณาจักรหมายถึงโลกวัตถุที่เป็นอาณาจักรยึดครองในตอนนี้นะคะ ว่าขึ้นอยู่กับไพ่ใบนั้นจะเป็นไพ่ดาบ ไพ่ไม้ ไพ่ถ้วยหรือไพ่เหรียญเข้ายึดครองนะคะ ดังนั้นนะคะเลขสิบในไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะคะ คือหนึ่งบวกด้วยเลขศูนย์นะคะ ดังนั้นนะคะเลขหนึ่งคือการสิ้นสุดจากเลขเก้านะคะ จนท้ายที่สุดก็กลายเป็นอาณาจักรของดาบนะคะ อาณาจักรของไพ่ดาบ ไพ่ไม้ ไพ่ถ้วยหรือไพ่เหรียญนะคะ เข้ายึดครองนะคะ ข้อดีก็คือการตกต่ำที่สุดของชีวิตนะคะ แล้วทำให้เกิดการเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ของชีวิตนะคะ นั่นก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ ย่อมเป็นไปในทางที่ดีเสมอค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็กดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ